สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สาม กันยายน สองห้าหกแปด สองทุ่มเศษๆนะครับ พรุ่งนี้ สี่ กันยายน สองห้าหกแปด โอนไร่ละพันอีกวันนะครับสำหรับชาวนาที่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ ไร่ละพัน สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ พรุ่งนี้ สี่ กันยายนโอนอีกวัน ซึ่งเป็นการโอนล็อตแรกครับล็อตแรก ยังมีการโอนอีกหลายล็อตนะครับ พรุ่งนี้ สี่ กันยายนจะเป็นการโอน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าครัวเรือนนะครับ ทั่วประเทศก็จะเป็นภาคอื่นๆนะครับ น่าจะเป็นภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ บางส่วนอะไรประมาณนี้ครับ ก็รอรับเงินกันนะครับ พรุ่งนี้ ทีนี้พอโอนครบ สี่ วันแล้วนี่ จะมีชาวนายังไม่ได้เงินอีกเยอะ อันนี้รอโอนรอบต่อไปนะครับ เพราะว่าที่เขาโอนรอบนี้นี่ ที่เขาโอนรอบนี้ สี่ วันนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ กันยายนนี่ วันที่ หนึ่ง กันยายนนี่โอนนาปรัง เจ็ดแสนหกหมื่น กว่าครัวเรือนนะครับ ก็ยังไม่ได้เงินอยู่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าครัวเรือนเกือบแสนครัวเรือนนะครับ อันนี้ต้องรอรอบต่อๆไป เพราะว่าจะมีการส่งข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังจากกรมส่งเสริมจากกรมส่งเสริมการเกษตรมาธกสอีก แล้วธกสจะโอนอีกนะครับ ในล็อตต่อๆไปนะครับ นาปรังก็รออีกนะครับ ส่วนนาปีโอนโอนสามวันนาปีก็มีสองกันยาสามกันยา และสี่กันยาพรุ่งนี้ นาปีโอนสามวันนี่ ล้านเจ็ดแสนกว่าครัวเรือนนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าครัวเรือน แต่จริงๆแล้วมีครัวเรือนที่จะได้เงิน สี่จุดหกสาม ล้านครัวเรือน ยังเหลืออีกเกือบสามล้านนะครับ นาปีเนี่ยยังไม่ได้เงิน ก็สรุปแล้วเยอะมาก ทั้งนาปีและนาปรังรวมกันเนี่ยสามล้านกว่าเลย ยังไม่ได้เงิน ก็รอโอนรอบต่อๆไปนะครับ ซึ่งรอบต่อๆไปนั้น ในเดือนกันยายนเนี่ยธกสยังจะได้รับข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวจากกระทรวงเกษตรอยู่นะครับ โดยตามที่เราติดตามข่าวมาเนี่ยกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรจะส่งข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวให้ธกสอีกวันที่ สิบห้า กันยายน หลังจากธกสได้รับข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าววันที่ สิบห้า กันยายนแล้ว ก็จะโอนภายในไม่เกิน สาม วันทำการนับจากวันที่ได้รับข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวอีกเพิ่มเติมตามตามรอบนะครับ สิบห้า กันยายน หลังจากนั้นก็จะโอนอีก ซึ่งยังไม่ทราบวันโอนนะครับ ต้องรอดูข่าวอีกครั้งนะครับ นี่แหละครับ ชาวนาที่ยังไม่ได้เงินก็รอลุ้นรอบหน้าว่าจะมีท่านหรือเปล่านะครับ ซึ่งคนที่จะได้เงินก็คือคนที่ถูกส่งข้อมูลไปธกสแล้ว ถ้าท่านตรวจสอบผลการลงทะเบียนปลูกข้าวทางออนไลน์ทางเว็บไซต์นะครับ จะพบสถานะว่าส่งธกสแล้ว ถ้าส่งธกสแล้วจะได้เงินนะครับ ส่วนใครที่ตรวจสอบผลการลงทะเบียนปลูกข้าวทางออนไลน์ แล้วพบว่าสถานะผ่านการประชาคมติดประกาศแล้วอะไรประมาณนั้น นั่นหมายความว่าจะได้เงิน เพราะผ่านการประชาคมแล้ว แต่ยังไม่ทราบวันที่จะได้เงินเพราะยังไม่ส่งธกสคนที่จ่อจะได้เงินจริงๆคือตรวจแล้วส่งธกสนะครับซึ่ง กรมส่งเสริมการเกษตรจะส่ง ข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวไปธกสอีกสิบห้ากันยายนสองห้าหกแปดนี้นะครับวันโอนก็จะเป็นหลังจากนั้นนะครับวันโอนจะเป็นวันที่เท่าไหร่จะตามข่าวมาเล่าฟังอีกครั้งนะครับ แต่ ส่วนคนที่ตรวจสอบข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวทางออนไลน์นะครับ ตรวจไปแล้วปรากฏว่าส่ง ส่งข้อมูลไปธกสแล้ว ยี่สิบแปดสิงหายี่สิบเก้าสิงหาทำนองนี้แต่ยังไม่ได้เห็น แต่ยังไม่มีเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารตัวนี้ต้องไปตรวจสอบดูว่า หนึ่ง ต้องไปตรวจสอบดูว่าหนึ่งบัญชีธนาคารธกส ชื่อ ชื่อผู้เปิดบัญชีรับเงินน่ะ ชื่อชื่อนามสกุลอีก เหมือนกันและตรงกันกับ ชื่อผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวหรือเปล่าคือชื่อต้องเหมือนกันเลยนะครับสะกดการันยังไงชื่อชื่ออะไรนามสกุลอะไรในข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวเนี่ย บัญชีธกสก็ต้องตรงกันด้วยนะครับ ถ้าไม่ตรงกันก็ต้องไปแก้ไขให้ตรงกันจึงจะได้เงินนะครับและจะได้เงินรอบรอบต่อไปนะ ประเด็นที่หนึ่งที่คนที่เขาส่งข้อมูลไปธกสแล้วทำไมยังไม่ได้เงินเพราะ ชื่อนามสกุลไม่เหมือนกันก็ไม่ได้เงินนะครับลงทะเบียนปลูกข้าว ประเด็นต่อมาครับบัญชียังใช้ได้อยู่หรือเปล่าบัญชีธกสนะ ถ้าบัญชีใครโดนปิดโดนล็อกก็โอนเงินไม่เข้านะครับต้องติดต่อธกสนำบัญชีไปตรวจสอบดูถ้าบัญชีไหนโดนปิดโดนล็อกก็แก้ให้ธนาคารเขาแก้ให้มันเดินแต่ถ้าไม่สามารถแก้ให้บัญชีให้เดินได้เลยก็ต้องเปิดบัญชีธนาคารธกสใหม่จึงจะได้เงินรอบต่อไปนะครับรีบทำนะครับ บัญชีด้วยบัญชีโดนปิดโดนล็อกหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับทีนี้ใครไม่มีบัญชีธกส บางคนมีบัญชีร่วมอย่างนี้เป็นบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น โอนเงินไม่ได้นะครับต้องเป็นบัญชี ชื่อตัวเองและมีอำนาจฝากถอนคนเดียวเท่านั้นนะนี่ก็คือแก้ไขเรื่องบัญชีคนที่ถูกส่งไปธกสแล้วยังไม่ได้เงินต้องไปตรวจสอบแก้ไขเรื่องบัญชีธนาคารด้วยนะครับ อ้าว อันนี้ก็คือสิ่งที่นำมาบอกมากล่าวกันสามกันยายนสองห้าหกแปดคืนนี้ครับ ก็พรุ่งนี้รอรับเงินนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าครัวเรือนพรุ่งนี้สี่กันยายนจะมีการโอนล็อตแรกวันสุดท้ายนะครับ ส่วนรอบต่อไป ก็รอรับเงินทุกเดือน เดือนกันยายนยังจะมียังจะมีการโอนอีกรอบนะครับ แล้วก็ต่อไปเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาโอนโอนทุกเดือนนะครับ เพราะว่าข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวนี่ ยังไม่เสร็จ ยังไม่ผ่านการประชาคมนี่หลายจังหวัดทีเดียวนะ ทีนี้ใครที่ผ่านการประชาคมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาจะส่งไปธกสเลย ก็ก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลก่อนข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบโดยกระทรวงเกษตรแล้วจึงจะส่งไปธกส ถ้าส่งไปธกสแล้วจึงจะได้เงินโอนต่อไปนะครับ อันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังสามกันยายนสองห้าหกแปดครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปครับนอนหลับฝันดีและมีความสุขกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ